โอ้อยู่โอ้โหปลาเข็งโอ้ กะว่าเป็นปลาอีหยัง ถึง อ่าอยู่แล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โหมาแล้วโอ้ โอ้โหมาแล้วครับพี่น้อง โอ้โอ้ โอ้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  โอ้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  สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมมือเก่าครับช่อง Sp Fishing ครับอ่าวันนี้สิพาพี่น้องมาออกหมาย ห่วยนะครับพี่น้อง วันนี้มากับเหยื่อใส่เดือนครับ เหยื่อชิงหลิวสู่ผมเองครับ มาลองเมืองครับว่าสิได้โตบ่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับ ไปครับพี่น้อง เสียงอาจสิบ่ค่อยดังครับเพราะว่าไมค์ แบตเบิดครับน้อง สิมีเสียงรถวิ่งผ่านนะครับเพราะว่าเป็นไม้ติดอ่ากับถนนนะครับพี่น้อง โอ้ ครับบ่ติดครับ ติดกิ่งไม้แทน โอ้ หนักแท้น้อว่าที่นี่ นะครับอุปสรรค อุปสรรคที่กิ่งไม้นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ เออ เอาไหมครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วเอาไหมเอาไหม วัดพอดีครับ ปลามันสลาดครับ สลาดคือซื้อมันแหละครับพี่น้องเยี่ยเบิดเลย ปลาสลาดสลาดสมชื่อครับพี่น้อง เบิ่งว่าวันนี้เฮาสิสลาดกว่ามันหรือมันสิสลาดกว่าเฮา เจอมองครับเจอมองแล้ว ไปครับซ้ำมันครับซ้ำมัน ไอปลาอันนี้มันจะเป็นปลากินเนื้อนะพี่น้องถอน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  โอ้อยู่โอ้โหปลาเข็งโอ้ กะว่าเป็นปลาอีหยัง ถอน ปลาเข็งหน่อยพี่น้อง เออเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนครับปลาหมาครับเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมปล่อยไปมันมากินเงี้ยแล้วครับพี่น้อง ปลาเข็งหน่อย ยังครับ ถอนแล้ว ถอน ถอนถอน ดึงดึง ดึง อ่าอยู่แล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไอ้ยาย ยายนี่ มาแล้ว <laughs> โอ้ หลุดเออ มาแล้วครับพี่น้อง สวยๆครับ อะไรครับ โอ้ได้เทแล้วด้วย โอ้ โอ้ย โอ้ยหลุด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  <laughs> ครับ เอาไฟไว้สี่ละอึ๊บโอ้ยหาหมองเสียบไว้กัน <laughs> ลองมึงครับฮัทเทียได้ฮัทเทียหมาน <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิลองเอาไอ้ อ่ากุ้งฝอยว่าซั่นก็เป็น แมงละง่ำมาตกเบิ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าแมงละง่ำปลานี่มันเข้าดีครับ เอาเคี่ยวสองขอขอหนึ่งก็ใส่เป็นแมงละง่ำอีกขอหนึ่งก็เป็นเหยื่อนวดเรานะครับ เหยื่อเด็ดครับ แต่ว่ามีปลาขึ้นอยู่เดะครับ แต่ว่าบ่เข้ามาตอดอีกเลยครับ เมื่อกี้เข้ามาตอดอยู่ครับ แต่นี้กำลัง เงียบอยู่ครับ รอต่อไปครับพี่น้อง เงียบก็ต้องสู้ต่อครับสิได้พอป่นบ่ครับมื้อนี้ ทอยใหม่เบิ่งครับ ไปไหมครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ที่จริงมื้อนี้ผมก็ว่ากะตั้งใจเอาหลิวมาเล่นปลากดเดะครับ แต่ปรากฏว่าตอนไปยอไปยกปลากดที่แรก อยู่ตรงน้ำไหลนะครับนี่ครับเหยื่อผมก็เฮ็ดขึ้นมาเอง ปรากฏว่าได้ปลาหมอครับ ได้ปลาเข็งครับ ไม้แรกก็ได้ปลาเข็ง แต่ว่าบ่ได้อัดคลิปครับไม้สองก็ได้ปลาเข็งก็เลยอะเปลี่ยนมา ลองใส่เหยื่อผสมนวลนิ่มมาตก ไอ้อยู่ในหมายใกล้ๆกันนี่ครับ เปลี่ยนหมายมาเล่นเพียงแต่ว่าจะไปเล่นปลากดเพราะว่าไปเห็นลูกปลากดปลากระแยงมันหลายนะครับ แต่เบิ่งแล้วบ่คือครับ หรืออาจสิบ่เคยตกหรือสิฝีมือบ่มีก็บ่รู้คือกันครับ ปรากฏว่ามันเข้าแต่ปลาเข็งนะครับพี่น้อง อันนี้มานั่งอยู่นี่ก็ก็เพิ่งได้ปลาสลาดปลาตองตัวเดียวเดะครับ เดี๋ยวน้อยบ่คือผมก็สิต้อง move on เนาะพี่น้องเนาะสิได้กลับเข้าบ้านแล้วครับ เวลาก็สิใกล้สมควรที่สิได้กลับแล้วครับพี่น้องผมว่ามันสิน่าเบิดน่าสิเบิดเวลากินของมันครับ ต้องมาลองต้องมาลองแก้มือ แก้มือใหม่มื้อหน้าช่วงเช้าล่ะผมว่า ตกบ่ายมานี่รู้สึกว่า มันบ่ทันกินครับ หรือมันอาจสิกินอีกเที่ยตอนแลงก็บ่แน่ใจนะครับ ก็เอาเป็นว่ามื้อนี้ผมก็สิขออนุญาตกลับก่อนนะครับเนาะพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็เดี๋ยวผมไปเอาปลามาสู่พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับเนาะ ครับ พี่น้องมื้อนี้ก็ได้สาม สามสี่ตัวครับพี่น้อง มีปลานี่แหละครับปลาแบนๆนี่แหละครับ แล้วก็ปลาเข็งครับพี่น้อง ไอ้ตัวหมานเราก็บ่หมานก็ปล่อยครับพี่น้องใช่ล่ะปลาหมานปลาหมาน ไว้ประมาณ <laughs> โอ้ได้ตัวนี้
เอ้ยปลาหยังนั่นนี่
ได้ตัวนี้ตัวเดียวครับกับปลาเข็ง
ปลาปลาตอง
แม่นครับ
โอ้
สิเมียนแล้วนะครับมันนั่งไปนั่งมามันคือบ่กินหมดที่แรกนั่งที่แรกมันกินนี่ครับ
อืม คนเดียวก็บ่อนอยู่
ครับมันบ่อนอยู่ครับแต่มันบ่เข้า ที่แรกตอนลงใหม่มันเข้าอยู่ครับ
อืม
เมียนจับอยู่หนาอยู่นะมัน ลองกันเพิ่นว่าเอาแย่นั่นมาตกมันสิดีนะอันแม่ละง่ำนะครับ ผมไปหาซื้อแม่ละง่ำมาลองตกมัน
เออ
สี่เดือนก็ค่อยเข้าบันได
ปลาหนานี่ อืม นี่เดือนหลายเพื่อมัน
งานครับ โอ้ตอนแรกก็ตอดเอาตอดเอาอยู่ครับ
เออ มันปลาเป็นบ่อนนี่
แม่นครับมันบ่อนอยู่ครับมันบ่กินครับ
ปลาบ่อน เป็นเมียบ่อน เป็นเมียบ่อนบ่ เป็นเป็นเมียเป็นดี
แม่นผมก็ นั่งเปลี่ยนอยู่นี่หลายรอบแล้ว เดี๋ยวว่าเมื่อยครับเริ่มหิวข้าวแล้ว
บ้านไหนล่ะ
ไอ้อยู่บ้านนี่ครับบ้านไกนานี่ครับ บ้านไกนา หนองกรุงหนองแสนนี่ครับ
โอ้กันนะกันนะกลางเป็นกันนะไง
ไกนา ไกนาใหญ่เลยครับ
กันนะไงเป็น
ครับ
กันนะไง เดี๋ยวกันไปหลอดตัวสิ
แต่ผมเป็นเขยบ้านนั่นครับ
โอ้บ้านกันเตะ
บ้านนี้
ไปหลอดไปหลอดคนใจดำนี่ละไปเอาเมียอย่างนั้นไหมเมียเตือน
อ๋อ
นี่
นี่เราเคยยังครับ
เสียติดไหมจิบจิบ เนี่ยเสียจิบนี่
บ่ทันเลย
สาวเสียแอมไหม
อ๋อเขาชื่อแอม
เออแม่กับแม่แอมนะเขาแอมนะ
อ๋อ บ่แม่นสิบ้านอยู่ใกล้ๆนึงบ่ครับใกล้ๆกัน
เออแอมแอม ลูกสาวแอมนะลูกสาว เรียนจบกับเฮ็ดงานไกลๆไปเด้
คุ้นๆอยู่ครับคุ้นๆคุ้นๆชื่อลูกสาวอยู่แต่ว่า
เออ เจ้า ว่าเขาหลอดคนบ้านนี่ละใจดำนี่ละ
อ๋อ
เออเนี่ยว่าจะนะ
อะไรเนี่ยคุณครับ
ว่าจะมาสั่งเขาจังไง
ให้หน้าหน้านี่บ่ครับให้นี่บ่ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็กราบลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ไว้มาแก้มือใหม่นะครับจังได้กับฝากพี่น้องติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ อ่ากับอีกอันนึงครับไอ้ไอ้ปลาตองปลากายปลากาปลา ปลาหยังล่ะปลา ปลาฉลาดครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามันเอาไปเฮ็ดอิหยังกินได้ครับผมก็บ่แน่ใจผมก็บ่รู้คือกันครับ ซอยพี่น้องให้พี่น้องซอยคอมเมนต์ได้ว่าเมนูหยังที่มันสิแซ่บสำหรับปลานี้เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบลาแค่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ครับมื้อนี้ผมออกมาก็เป็นเวลา ประมาณบ่ายสองนะครับมื้อนี้ สิลองนั่งเบิ่งจักสองสามชั่วโมงครับคันคือก็ อยู่ต่อครับคันบ่คือก็ต้องถอยแล้วครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิได้จักตัวเนาะครับเนาะ ครับก่อนหน้านี้ก็ได้ปลาหมอมาตัวหนึ่งนะครับลงไม้แรก แต่ว่าบ่ได้อัดคลิปไว้นะครับก็เลย บ่ได้ถ่ายครับพี่น้อง โอ้ วัดบ่ติดครับพี่น้อง อืมถอนถอน ถอนถอน อู้อู้ โอ้โฮมาแล้วโอ้ โอ้โฮมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โอ้ มันลึกครับพี่น้อง อื้อฮือ เขาลึกครับพี่น้องเต็มปากเลยครับ มันหมานครับพี่น้องมาแล้วครับ ปลาตองครับพี่น้อง กินลึกแห้งครับพี่น้องปลานี่ ปลาตองหรือปลาสลากนี่ครับ มื้อวานได้ไปตัวหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้ก็เลยมา ลองลองหม้องเก่าอีกเบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่นะครับ ตัวแรกมาแล้วครับปลาตอง ว่าเบิ่งเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้จักตัวนะครับพี่น้อง แต่เมื่อวานเข้าตัวเดียวแล้วก็หายเลยนะครับ ไปอีกครับพี่น้อง ปลาครับพี่น้องปลาครับ อือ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 โอ้โฮ อืม ไอ้เข็งครับพี่น้อง ไอ้เข็งของเรานี่เองครับจวดพี่น้อง ปกติหมายนี่ก่อนผมสิมาตกนี่เพิ่นว่ามันมีปลายี่สกเดะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเคยก็บ่เชิงว่าหมายนี้ดอกหมายถึงว่าคลองนี้เพิ่นว่ามันมียี่สกครับ ผมก็เลยมาลองตกคลองนี้เบิ่ง ลมก็แห้งครับพี่น้อง ถอนครับ อืม ปลาเข็งหน่อยครับพี่น้อง เก็บพี่น้องครับ พอได้ปนครับพี่น้อง โอ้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  โอ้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 พี่น้อง อ่าพี่น้อง พี่น้อง เออ ผมนึกว่าปลาอย่างพี่น้องนึกว่าปลาใหญ่พี่น้อง พี่น้องเพิ่งพี่น้องเฮ้ย เดี๋ยวขออนุญาตปลดครับพี่น้อง พี่น้อง ดูเบิ้งความใหญ่พี่น้อง ซ้ำฟ้ามือครับพี่น้อง เดี๋ยวผมให้พี่น้องเทียบขวดเบิ้งเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งครับพี่น้อง เบิ้งครับพี่น้องความใหญ่ของปลาเข็งครับ ล่างออกร้อนๆครับ เบิ้งครับพี่น้องซ้ำขวดครับพี่น้อง โอ้ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง ไปไหมครับพี่น้องใหญ่แห้งครับปลาเข็งใหญ่ครับพี่น้อง แม่ซ้ำฟ้ามือครับพี่น้อง โอ้แต่ได้มากกับพึ่งได้ใส่ใหญ่ขนาดนี้ครับ ตั้งแต่ตกที่ได้ปลาเข็งมากนะครับพี่น้องหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับ พ่อได้ พ่อได้ปิ้งครับคือจะปิ้งแซ่บอยู่พี่น้อง เขาหนวดนิ่มเต็มๆเลยครับพี่น้องเมื่อกี้ กุ้งยังเหลืออยู่ครับ กุ้งกับพี่ต้องกุ้งน้อยแล้วครับ ไปขอเพิ่นมาครับ ว่านมันไปสอนมากเลยได้ขอเพิ่นมาครับพี่น้อง ไปไหมครับ รอบนี้ลองเปลี่ยนทางจับเอาเบิ่งครับ ต้องจับโยนเอาครับเพราะว่าฟังฟังทางไอ้ขวามือมันเป็นอุปสรรคครับพี่น้อง ต้องจับขั้นเอาไว้ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องกันครับพี่น้อง โอ้มาอีกแล้วครับพี่น้อง ปลาเข็งแม่ใหญ่ครับพี่น้องโอ้ คันได้ใส่ดีครับ พ่อเอาอยู่ครับพี่น้อง มาที่เผลอครับ <laughs> เมื่อเหลียวเบิ้งทุนครับพี่น้องเมื่อกี้ แต่ว่าตอนมันทุนจมแล้วครับอือหือ ใส่ไงครับพี่น้อง งามครับ พี่น้อง งามครับ อืมใสสวยใสสวย อันอ้วนๆที่บ่แม่นไข่เด้อครับพี่น้อง มันกินหลายเลยครับมันกินเงี้ยผมหลายเลยครับพี่น้องเนี่ยอันอ้วนๆนี่ <laughs> บ่แม่นไข่เด้อครับ มาอีกตัวแล้วครับพี่น้อง ปลาเข็งคือเก่าครับพี่น้องโอ้ย ไม่มีปลาอย่างอื่นมากินเลยเด้อ เป็นสิบตัวแล้วพี่น้องผมว่าเบิ้งอยู่เนี่ย โอ้ย เลยได้ปลาเข็งเลยครับ โอ้ ถอนแบบงามครับพี่น้อง ปลาเข็งคือเก่าครับโอ้ย ทอดแท้แล้วนะครับ ว่าขีดที่ใดไปอื่นเลยครับพี่น้อง มือนี้ปลาเข็ง ย่างเดียวเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดครับครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกาสีขอลาพี่น้องนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผลงานมือนี้ก็ ออกแตะปลาเข็งหลายครับพี่น้อง ผมบ่ได้ปลาอื่นเลยครับได้ปลาสลากตัวหนึงแล้วก็ที่เหลือก็เป็นปลาเข็งเลยนะครับ อ่ะเกือบลืมครับพี่น้องนี่ครับ ผลงานของมันนี้นะครับ ปลาเข็งแม่ใหญ่ๆครับพี่น้อง ปลาสลากตัวหนึ่งครับที่เหลือเป็นปลาเข็งหมดเลยครับ สิประมาณโลโลหนึ่งเนี่ยครับร่วมร่วมเลยครับ นี่นะครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้แหละครับ พอได้เห็นตัวครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้ามาหาปลา ชนิดใหม่กันครับ รู้สึกว่ามันสิ ท่านในเขาเยี่ยครับมันน่าจะมีครับแต่ว่าท่านในเขาครับพี่น้อง ครับไอ้ผมกะลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ